สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ วันนี้วันที่ อะไรวะ19นะครับ19 เดือน 9 ปี 55เนาะวันนี้เรามาติดตั้งรถ KNR New เนาะ ส้มดำเนาะนี่ติด ไมล์รถอยู่ที่ 1,634 กิโลนะครับ4 กิโลตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาใช้เหล็กแหลมแทงรูกุญแจเนาะ บิดจาก off ไป on ก็สตาร์ทหนีไปเลยดังนั้นการขโมยผมจะมาแก้โจรยังไง เดี๋ยวผมจะกดล็อกน้องมาสตาร์ทรถให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวผมจะกดล็อกที่รีโมทฟังสตาร์ทเนี่ยกดล็อกที่รีโมทให้ดูนะครับ2 ครั้ง ตึ๊ดตึ๊ดถ้าใครโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้องเนาะ จะไม่รบกวนชาวบ้านเลยกดล็อก2 ครั้ง การขโมยทั่วไปโดนรถหน่อยก็จะร้องนะของผมจะไม่ร้อง คนตบเขาร้องอะไรก็จะไม่ร้องละจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีนี่สมมุติเป็นกุญแจผี ผมจะเสียบจาก off ไป on เนาะแล้วจะสตาร์ทให้ดู น้องเตรียมสตาร์ทเนี่ย เดี๋ยวผมจะบิดแล้วนะครับ บิดปุ๊บ ไม่ติด ก็จะสตาร์ทไม่ติดเนาะรถจะดังไม่หยุดเนาะจนกว่าจะมาปลดล็อกแต่การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือ กันน้ำนะครับ ขี่รถตากฝนได้เลยเนาะ การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้ารีโมทก็พังแล้วเนาะ ของผมนี้ขี่รถตากฝนได้เลยเดี๋ยวเราจะมากดสตาร์ทที่รีโมทให้ดูกันนะครับ กด2 ครั้งนะครับ ตึ๊กนี่ครับกด2 ครั้ง น้องกดสตาร์ทสิ โอ้ย รถติดเลยนะครับ ถ้าจะดับเครื่องก็กดดับที่รีโมทครับ สมมุติเราลืมล็อกรถนะครับมีคนใช้กุญแจผีแทงรูกุญแจรถเรา เขาบิดจาก off ไป on ปุ๊บน้องลองสตาร์ทสิ เขาขับรถไปเนาะเราเห็นพอดีระยะ ถึง100 เมตรประมาณ100 เมตรเราเห็นไม่เกิน100 เมตรนะเรากดล็อกที่รีโมทนะครับ รถจะสั่งดับอัตโนมัติภายใน10 วินะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูเนาะ รถจะดับเองนะเราก็ตามไปเอารถมาเนาะการขโมยราคา 1,200 ครับ รับประกันให้1 ปีนะใครอยากติดตั้งก็เว็บไซต์ผมนะ www. แล้วพิมพ์ภาษาไทยไปเลยครับกันขโมยรถ .com หรือเอาเบอร์ผมไป search ใน Google เนาะ 085-868-6711 ครับขอบคุณครับ